บางคน ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจทำขายอะไรในยุคนี้ อยากขายออนไลน์ แต่ก็ขายไม่เป็น บางคนก็กังวล ว่า อาชีพที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป อาชีพพนักงานประจำก็ไม่รู้ว่าบริษัทเราเนี่ย มันจะเลิกจ้างเราเมื่อไหร่ หรือบริษัทจะโดนปิดกิจการไปเมื่อไหร่ เพราะดูจากสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วเนี่ย มันก็อย่างที่บอก มันก็สั่นคลอนไปหมด แต่บางคนที่อยากทำ ออนไลน์ อยากกระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์ ก็อยาก แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน หรือว่าพอจะเลือกขายสินค้าอะไร ก็ไม่รู้จะเลือกขายอันไหน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราถนัดอันไหน หรือว่าอันไหนมันจะคุ้มค่าการลงทุน แต่บางทีอยากจะไปทำกับ บริษัทใดบริษัทหนึ่ง มันก็ใช้ลงทุนเยอะเกิน บางคนก็โฆษณาว่าเปิดบิลเล็กๆน้อยๆ ไม่กี่พันบาทก็ทำธุรกิจได้ แล้วไม่กี่พันบาทนี่มันจะทำธุรกิจได้จริงหรอ แล้วเราจะประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จไหม หรือหลายคน อาชีพหลายๆอย่างต้องกระโจนเข้ามาที่ออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอก social distancing เราทุกคนต่างควบคุมระยะห่าง เว้นระยะห่าง แล้วก็กลัวการติดเชื้อทั้งหมด ถึงแม้หลายๆคนจะฉีดวัคซีนแล้ว แต่เราก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะไม่ติด เพราะมันก็ต้องระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น นั่นคือหลายๆอาชีพต้องปรับตัวเองเข้าสู่ระบบออนไลน์ แต่ใครที่อยากธุรกิจองค์กรใดๆ ก็เริ่มหันมาใช้ระบบออนไลน์เข้าช่วยมากขึ้น สถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราจะโตกันยังไงคะ เราจะขยายธุรกิจกันยังไง แล้วเราจะเติบโตยังไงในฐานะที่เราตัวเราเอง เรายังอยากจะทำงานประจำ ที่ยังต้อง รอดูผลลัพธ์ผลประกอบการว่าแต่ละปีจะเป็นยังไง แล้วจะโดนเลิกจ้างได้เมื่อไหร่ คุณเคยถามกับตัวเองไหมคะว่า จริงๆแล้วในตัวคุณน่ะ อาชีพอะไรที่คุณอยากทำที่สุด หรืออะไรที่มันเป็นความสุขของคุณมากที่สุด เป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะ คุณเคยรู้ไหม ว่าอะไร มันคือเป้าหมายที่เรามีความสุขเราอยากทำมันน่ะ แล้วคุณอยากกระโจนเข้าไปทำมันไหม หรือว่างานที่คุณรักอยู่อ่ะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ ที่งานประจำที่คุณทำอยู่ปกติอ่ะ คุณรักไหม คุณรักงานคุณทำไหม หรือว่าจริงๆแล้วคุณทำเพราะว่ามันไม่มีทางเลือก หรือว่าจริงๆแล้วคุณมีงานที่คุณชอบอยู่ แต่คุณไม่มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่คุณชอบ สถานการณ์แบบนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตแบบนี้ มนอยากแนะนำแล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่าน แต่มนเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเอง ไม่ว่าจากที่ผ่านมาเคยทำงานประจำมา 20 กว่าปี หรือเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือแม้แต่เป็นที่ปรึกษาหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์รับเป็นที่ปรึกษา ขายสินค้าทุกอย่าง ทำมาหมด เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะกระโจนเข้าระบบออนไลน์ เพราะว่าเมื่อก่อนเราอยู่ออฟไลน์มาตลอด แต่แล้วเราจะเลือกสินค้าอันไหน เราจะเลือกทำยังไงในเมื่อเราไม่มีประสบการณ์เหมือนคนอื่น เราไม่รู้จักระบบดิจิทัล social marketing digital marketing เลย สื่อโซเชียลยิง ad Facebook เราก็ไม่ถนัด จะทำยังไง ใครเป็นปัญหาแบบนี้เหมือนมนหรือก็เหมือนกับหลายๆคนไหม แต่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่มนค้นพบและมนเจอแล้ว มนอยากแนะนำให้ทุกคนค่ะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำธุรกิจกับอะไรก็ตาม หรือคุณอยากจะเอาเงินก้อนหนึ่งคุณไปเปิดร้านอาหาร ไปเปิดร้านค้าทำแฟรนไชส์ทำกิจการอะไร เราไม่รู้หรอกว่าทุนคุณมันมีเยอะขนาดไหน ไม่รู้หรอกว่าคุณมีสายป่านยาวขนาดไหน คุณต้องวางแผนดีๆนะคะ เพราะบางทีมันเงินก้อนนั้นถ้าเกิดเป็นก้อนที่คุณมีสายป่านเยอะก็ดีไป ถ้ามันไม่สำเร็จ แต่ถ้ามันสำเร็จก็ยิ่งยินดีด้วย แต่ว่าถ้ามันเป็นก้อนที่คุณเป็นก้อนสุดท้ายในชีวิต หรือคุณเงินเก็บทั้งชีวิตคุณมาลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง มนอยากให้คุณลองเอาไปไตร่ตรองให้ดี แล้วตอนนี้มนสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่โลกออนไลน์ เพราะมนก็เข้ามาในโลกออนไลน์เหมือนกัน เพราะไม่งั้นคุณก็ไม่เห็นไลฟ์นี้หรือไม่เห็นคลิปนี้ของมน ในฐานะที่มีประสบการณ์ทางด้านออฟไลน์ แล้วก็เริ่มกระโจนเข้ามาในออนไลน์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาออนไลน์มาบ้างแล้วใน e-commerce marketing มนอยากจะแนะนำทุกท่านนะคะ ใครก็ตามที่อยากทำธุรกิจ อยากสร้างตัวตน หรือว่าคุณอยากทำธุรกิจออนไลน์ อยากขายสินค้าในออนไลน์ อยากจะไปเปิดบิลกับบริษัทนั้นขายสินค้านี้ อยากจะไปเป็นเรียนออนไลน์ไปฝึกคอร์สต่างๆ ขอให้คุณหยุดก่อนค่ะ มนอยากให้คุณหยุดก่อน ลองหยุดก่อน หาความรู้ใส่ตัวก่อน เพราะมนเจอแล้ว เราต้องมีความรู้ค่ะ เพราะว่าแค่เรามีเงินอย่างเดียว แค่เราไปตามกระแสโลกอย่างเดียว แค่เราเอาเงินไปลงทุนกับบริษัทที่เขาบอกว่ามีระบบที่ดี สินค้าดีทีมงานพร้อมช่วยเราทุกอย่าง แต่เอาเข้าจริงๆ มันไม่มีใครช่วยเราได้เท่าตัวเรานะคะ ถึงทีมงานดี สินค้าดี บริษัทดี แต่ถ้าตัวเราไม่รู้จักตัวเราเองดี เราไม่รู้เป้าหมายของเราดี และเราไม่รู้จักบริหารจัดการวิถีทางแนวความคิด หรือว่าเป้าหมายในชีวิตของเราแบบถูกต้อง มันมีศาสตร์ของมันนะคะ เพื่อนๆคะ มันมีศาสตร์ที่คนระดับโลกก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ แล้วคนระดับโลกหลายๆคน 5% ในโลกเนี้ย เขาก็ไม่ได้เป็นคนลูกเถ้าแก่ลูกเต้าขุนมูลนาย เป็นมหาเศรษฐีมาก่อน เขาต่างร่ำรวย สร้างด้วย ติดดิน ติดลบด้วยซ้ำเขาเป็นผู้ยากจนคนที่ลำบากมากๆมาก่อนเหมือนกัน แต่ทำไมเขาปีนป่ายไปจนถึงเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้ มันมีศาสตร์ของมันค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงทุนทำอะไร ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไร คุณลงทุนกับการเรียนรู้ของคุณก่อน มันเป็นศาสตร์ที่ดีมาก แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วพอคุณเรียนเสร็จ คุณจะรู้วิธีการว่าคุณจะเอา ศักยภาพที่คุณได้เรียนรู้แล้วเนี่ย เอามาปรับใช้ยังไง แล้วคุณค่อยตัดสินใจลงทุนกับค่ายใดค่ายหนึ่ง หรือบริษัทใดหรือบริษัทหนึ่ง หรือจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะทำอะไรก็ได้ มันจะทางคุณมันจะโล่งมากขึ้น เพราะคุณได้เจอกุญแจไขความลับ ของเส้นทางสู่ความสำเร็จที่สร้างจากตัวคุณเอง มันต้องสร้างจากตัวคุณเองค่ะ ไม่มีคนอื่นสร้างให้คุณ ความสำเร็จหรือความร่ำรวยมันต้องสร้างจากตัวคุณเองค่ะ มนไม่เชื่อหรอกว่า แม่ทีมจะช่วยเราได้ตลอดคุณสังเกต MLM หลายๆที่ที่มีแม่ทีมเยอะแล้วถ้าแม่ทีมช่วยได้คุณสมัครทำไมคุณไม่รวยเหมือนเขาอะ หลายๆคนล้มระเนระนาดจากระบบธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายเยอะแยะมากมาย สั่งซื้อสินค้าโดนเขาเชียร์เปิดบิลเป็นหลักแสนหลัก 2-3 แสนเป็นหลักล้าน ตอนนี้สินค้าเต็มสต็อก แล้วบางเดือนก็ต้องซื้อประกันยอดเพื่อรักษายอดเพื่อรักษาเครดิต ก็เอาสินค้ามากองเต็มบ้านเยอะแยะ ถ้าเขาบอกว่าเขาช่วยคุณจริง แล้วทำไมสินค้าคุณยังกองเต็มบ้าน แล้วทำไมคุณไม่มีทีมงาน แล้วทำไมหรือมีทีมงานบอกว่าจะปล่อยทีมงานลงมาให้เรา แล้วทำไมทีมงานเราไม่โต แต่พวกเขาโตเพราะอะไร มันมีคำตอบค่ะ คุณต้องมาเรียนรู้ศาสตร์นี้ก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าไอ้สินค้าที่คุณไปเปิดบิลมาคุณจะระบายออกยังไง คุณจะบริหารจัดการยังไง มันใช้ได้จากตัวคุณจริงๆ คุณอย่าไปพึ่งให้คนอื่นมาช่วยคุณ แต่คุณต้องช่วยตัวเองก่อน และก่อนที่คุณจะรู้จักวิธีช่วยตัวเอง คุณต้องได้เรียนรู้ศาสตร์นี้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการที่จะทำให้ลูกค้าติดคุณ วิธีการที่จะทำให้สินค้าทุกตัวที่คุณมีอยู่มันไหลออกมาได้ โดยที่คุณใช้พลังงานความสามารถของคุณแค่ 5% แต่ใช้อย่างอื่นพลังที่มันอยู่ที่คุณนึกไม่ถึงศาสตร์ความมั่งคั่งร่ำรวย ที่คนร่ำรวยเขาใช้กันน่ะ เขาใช้มีแรงผลักดัน มีคานงัดค่ะ ที่เขาบอกว่า leverage มีคานงัดมีตัวมาช่วยผ่อนแรงทุ่นแรง ที่เรามองไม่เห็น ที่เราคิดไม่ถึง มันก็มาจากตัวคุณเอง แต่คุณต้องไปเรียนรู้ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำธุรกิจอะไรหรือจะไปลงทุนที่ไหน แล้วคุณจะไม่เจอปัญหาที่ว่าสินค้าเต็มบ้านขายไม่ออก แล้วคุณลองดูสิ ถ้าคุณไม่มีตรงนี้เพียงพอ ถ้าคุณไม่รู้จักศาสตร์เนี้ย คุณจะสู้แข่งขันตลาดไม่ได้ คุณก็เห็นใครๆก็กระโจนเข้าระบบออนไลน์ แล้วขายสินค้าเดียวกันด้วย ยกเว้นคุณเป็นออนไลน์แล้วคุณมีสินค้าของคุณเองอะโอเค อันนั้นคู่แข่งมันน้อย แต่บางทีสินค้าคุณก็มีคู่แข่งที่เขาผลิตเหมือนกันแต่คนละแบรนด์ ก็ต้องไปสู้อีก ยิ่งเลวร้ายกว่านั้น ถ้าสินค้าที่คุณขายก็มีคนอื่นขายแล้วเขาก็เปิดบิลพร้อมกันกับคุณ หรือเปิดก่อนคุณด้วยซ้ำแล้วก็เปิดอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน คุณจะไปสู้เขาได้ยังไง คุณเห็นไหมตอนนี้ทุกคนมันมีระบบพวกนี้เยอะแยะ แล้วก็คนก็จมตาย โดนทับถม โดนซ้ำเติมกับระบบออนไลน์ ระบบ MLM หรือระบบโครงข่าย ระบบซื้อขายแบบนี้ แต่ไม่ได้โทษระบบหรือไม่โทษใครนะคะ คือมันอยู่ที่ตัวเรา เพราะเราไม่รู้จักบริหารจัดการ แม่ทีมเขาก็ทำหน้าที่ของเขา เขาก็อยากเติบโตของเขาไป เขาก็อยากทำธุรกิจของเขาให้มันเติบโต เขาก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่เขาจะโต เขาอาจจะมีลูกขาย1,000 2,000 คน เขาก็ไม่มีเวลามาโฟกัสเราหรอก แล้วตัวเราจะบริหารจัดการธุรกิจของเรายังไง เพราะตัวเราเองต้องสร้าง ต้องเป็นผู้นำทัพเหมือนกัน เราเองก็จะต้องมีการวางแผนว่าเราต้องเป็นผู้นำ ถ้าคุณไม่เป็นผู้นำคุณไม่รวย ถ้าคุณไม่เป็นผู้นำคุณไม่รวย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือแม้ว่าคุณเป็นพนักงานประจำ ถ้าคุณไม่เป็นหัวหน้างาน ถ้าคุณไม่โดดเด่นในงาน ไม่แสดงภาวะความเป็นผู้นำให้เจ้านายคุณเห็นหรือให้ผู้ประกอบการเห็นคุณก็จะไม่รวย ตำแหน่งคุณก็จะไม่อัพขึ้น เงินเดือนคุณก็จะไม่ขึ้น จริง กล้ารับประกัน เพราะฉะนั้นทำยังไงคุณถึงจะเป็นผู้นำ ทำยังไงคุณถึงจะมีภาวะความเป็นผู้นำและสามารถนำลูกทีมคุณได้ ไม่งั้นไม่มีใครอยากจะมาทำงานกับคุณ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าองค์กร ทำยังไงลูกน้องคุณเขาถึงจะศรัทธาคุณ ทำยังไงลูกน้องคุณถึงจะเชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่งั้นคุณก็เอาเขาไม่อยู่ คุณก็จะไม่มีเครือข่ายโครงข่าย ไม่มี network การทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่มี network ไม่มีกรุ๊ป ไม่มี connection คุณก็โตไม่ได้ค่ะในยุคนี้ เช่นเดียวกันกับการทำออนไลน์ ถ้าคุณจะทำออนไลน์ไม่ว่าจะธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจบริหารจัดการคน หรือคุณต้องการสร้างแฟรนไชส์มีหลายๆสาขา คุณก็ต้องบริหารเป็น มันเริ่มที่ตัวคุณก่อน เพราะศาสตร์เนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการร่ำรวยและต้องการบริหารคน บริหารสินค้า ถึงแม้เป็นสินค้าคนอื่น แต่เราไปซื้อบิลเข้ามาแล้ว เราไปเปิดบิล เปิด position เปิดตำแหน่งมาแล้ว เราก็มีสินค้า เราจะระบายออกยังไง คุณต้องมาเรียนรู้ศาสตร์นี้ แล้วคุณจะรู้ว่าตัวคุณเองก็เป็นแม่ทีมใหญ่ได้ แล้วคุณจะเติบโตยิ่งกว่า ยิ่งกว่าที่คุณคิดอีก คุณจะเติบโตยิ่งกว่าที่คุณเป้าคาดหวังไว้อีก มันอยู่ที่การเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ คุณต้องมาเรียนรู้ศาสตร์นี้ อย่าเพิ่งลงทุนอย่างอื่น ถ้าใครยังไม่ลงทุนนะคะ ถ้าใครคุณตัดสินใจกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ คุณมาลงทุนเรียนคอร์สนี้ก่อน ซึ่งเป็นคอร์สช่วยชาติ 96 คลิปวิดีโอ คลังความรู้สู่ความสำเร็จ คุณจะรู้วิธีการบริหารจัดการคนยังไง คุณจะรู้วิธีการบริหารตัวคุณเองยังไง คุณจะรู้วิธีการบริหารสินค้า บริหารลูกค้า บริหารสายงานคุณยังไง ที่สำคัญคุณจะมีวิธีการที่รู้ว่า คุณจะบริหารวางแผนความสำเร็จมั่งคั่งเป้าหมายของคุณไว้ยังไง คุณตั้งเป้าไว้เดือนละล้าน คุณตั้งเป้าว่าอีก 3 ปีฉันจะมี 10 ล้าน อีก 3 ปีฉันจะมี100 ล้าน คุณต้องมาวางแผนวิธีการกระบวนการก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง ทุกอย่างต้องมีการวางแผนก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่งั้นสินค้าคุณจะกองเต็มบ้าน แล้วคุณจะระบายไม่ออก แล้วอย่างที่เลวร้ายที่สุด โดยเฉพาะถ้าคุณไปทำแล้ว แล้วคุณมีทีมงานแล้ว คุณบริหารเขาไม่ได้ เขาจะหลุดลอยออกไปจากคุณ คุณจะไม่โต แล้วคุณก็จะเหนื่อยที่ต้องหาทีมงานใหม่เรื่อยๆ หาใหม่เรื่อยๆ หาใหม่เรื่อยๆ เพราะทีมงานของคุณเขาไม่เติบโต เขาไม่สานต่องานคุณ คุณก็ต้องหาไปเรื่อยๆ แล้วมันจะหาได้สักกี่คนนะคะ แต่ละเดือน แล้วมันเหนื่อย แต่ดีกว่าไหมคุณมี 10 คน คุณบริหาร 10 คนให้เข้มแข็ง ให้เขาเติบโต แต่คุณต้องรู้วิธีการบริหารจากคอร์สนี้ค่ะ 96 คลิปวิดีโอ คุณสามารถบริหารได้รวมถึงใครที่เป็นพนักงานประจำหรือบริหารองค์กรใหญ่ ๆ คุณก็ต้องรู้แนวทางในการบริหาร ทุกปีทุกปี คุณต้องวางแผนนโยบาย คุณต้องวาง strategy เขียนแนวนโยบายในปีถัดไป วางแผนการเติบโตในแต่ละปี คุณก็จะรู้ว่าวิธีการวางแผนคุณต้องทำยังไง คอร์สนี้ก็มีเรียน คอร์สนี้จะทำให้คุณรู้เลยว่า การที่จะวาง goal ก่อนตั้งเป้าหมาย goal คุณต้องดูจากอะไร คุณต้องวางยังไงก่อน แล้วมันจะได้result ออกมาที่คุณสร้างผลงานได้ คุณทำผลงานได้เกิดขึ้นจริง คุณบริหารคนได้ บริหารเป้าหมาย บริหารกลยุทธ์คนได้ จริงๆ ค่ะ มนเป็นคนที่เขียนกลยุทธ์มาหลายบริษัท มนเป็นคนวางแผนพัฒนาธุรกิจให้หลายบริษัท มนดำเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้จัดการด้านการตลาดการขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่มนก็ต้องมาศิโรราบกับศาสตร์นี้ที่มนเรียน 96 คลิปวิดีโอ คลังความรู้สู่ความสำเร็จ ทุกสายงานทุกธุรกิจ คุณขายประกัน คุณก็ยิ่งใช้ได้ เพราะคุณต้องคุยกับคน คุณขายประกันกับแมวไม่ได้ คุณต้องขายกับคน คุณต้องบริหารคน คุณต้องครองใจคนให้ได้ เพราะมันจะได้เกิดการซื้อซ้ำ ไม่งั้นคุณก็ทำธุรกิจไม่โต คุณก็ไม่สามารถมีลูกค้าที่มาซื้อซ้ำคุณได้ การทำธุรกิจอะไรก็ตาม ที่คุณต้องการให้ลูกค้าคุณมาซื้อซ้ำๆมันจะเป็นการเติบโตที่ยั่งยืนถ้าคุณเอาลูกค้าอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้กลยุทธ์นี้ วิธีการนี้ คุณร่ำรวยแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมาเรียน 96 คลิปวิดีโอ อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนค่ะ มาเรียนรู้ตัวนี้ก่อน แล้วตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษจาก 96,000 เพราะมันมี 96 คลิปวิดีโอ คุณสามารถเรียน Online ที่ไหนก็ได้ คุณสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ตลอดชีวิต จาก 96,000 96 คลิปวิดีโอ 5 บทเรียน 5 แหล่งความรู้ใหญ่ ๆ ทั้งความรู้เรื่องการใช้ชีวิต ความรู้ด้านการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างตัวคุณเองด้วยระบบสมาธิ ที่สำคัญคุณสามารถได้เรียนระบบสมาธิกับดร.เมลกิล คนที่เป็นเจ้าของ Meta Secret ระดับโลก ท่านเป็นมูลตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคน เพราะท่านเสียชีวิตไป 19 นาที ท่านติ๊กฟื้นมาแล้วท่านเป็นอาจารย์ของโค้ชระดับโลกที่สอนระบบ meditation ระบบสมาธิ ช่วยให้คนกระจ่างในระบบการใช้สมาธิ ก็จะอยู่ในบทเรียนนี้ด้วยถ้าใครสนใจและถ้าใครเป็นแฟนคลับท่านอยู่หรือติดตามท่านอยู่ ก็อยู่ในคลิปนี้ด้วย ใครที่เป็นนักขายบริหารคนบริหารจัดการองค์กรบริหารสายงาน อยู่ในส่วน1ใน5ส่วนวิดีโอนี้ด้วย ใครที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยดึงศักยภาพของตัวเองออกมา คุณจะเห็นพลังอันมหาศาลที่คุณสามารถเลเวลเลตความสามารถของคุณช่วยได้ วางเป้าหมายยังไงให้มันได้result ออกมาแบบเห็นชัดเจน ก็มีในนี้ คุณจะรู้วิธีการ ถ้าคุณเก่งอย่างเดียว คุณไม่รู้วิธีการนำเสนอ คุณพูดไม่เป็น คุณพูดไม่เก่ง คุณก็ตายนะคะ คุณก็ไม่โตค่ะ คนประสบความสำเร็จทุกคนต้องรู้วิธีต้องพูดเป็น พูดเก่ง แล้วนำเสนอเป็น คุณถึงจะสามารถช่วยเหลือคนได้ คุณถึงจะสามารถโน้มน้าวจิตใจให้เขาศรัทธาในสินค้าคุณศรัทธาในตัวคุณ ขายไอเดียคุณได้ เพราะคุณต้องพูดเป็นค่ะ ก็อยู่ในศาสตร์นี้ด้วย เห็นไหมคะ โคตรคุ้มค่ะ 96 คลิปวิดีโอจาก 96,000 เหลือเพียง 2,600 ไอ้2,900 โปรโมชั่นช่วยชาติในช่วงโควิด คุณเอาไปเรียนได้เลย ถ้าใครสนใจแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเอาเงินที่มีค่าของคุณก้อนนี้ ไปลงทุนกับธุรกิจอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณจะมีสายงานอีกมากมาย คุณสามารถระบายสินค้าคุณได้ และคุณสามารถสร้างการเกิดการซื้อซ้ำได้อีกมหาศาล ลูกค้ากลุ่มนั้นล่ะค่ะเขาจะเป็นฐานรากให้คุณ สร้างความมั่งคั่งให้คุณ แล้วเขาก็อยากจะทำธุรกิจต่อกับคุณด้วย ดีกว่าไหมคะที่มีคนอยากทำธุรกิจกับคุณด้วยใจ ไม่ใช่เป็นการไปง้อไปขอตื้อไปขอขาย ไปคะยั้นคะยอ วันหนึ่งเขาอาจจะซื้อกับคุณ เพราะเขาจำเป็นต้องใช้จริง ๆ แต่ต่อไปเขาไม่อยากซื้อกับคุณแล้ว เพราะว่าเขาซื้อด้วยความจำใจ แต่ดีกว่าไหมถ้าคุณรู้วิธีการในตรงนี้ คุณจะรู้วิธีการครองใจคน แล้วให้เขาเกิดอยากซื้อซ้ำหรือแม้แต่มีคนที่ทำธุรกิจเดียวกันแล้วไปตื้อเขาให้เขาย้ายค่ายเขาก็จะไม่ไป เพราะเขาศรัทธาในตัวคุณ คุณจะได้เรียนรู้จากศาสตร์นี้ค่ะ ศาสตร์ 96 คลิปวิดีโอ 2,900 บาทจาก 96,000 นะคะ ถ้าใครสนใจคุณรีบเรียนก่อนเลยค่ะ แค่ 2,900 มันไม่แพงหรอกค่ะ แต่คุณดีกว่าคุณเอาเงินของคุณ 5-6 หมื่นเป็นแสน2 แสน ไปลงทุนทำธุรกิจแล้วคุณเจ๊งแล้วคุณไปไม่ไหว เพราะคุณไม่รู้ศาสตร์ตรงนี้ไม่รู้วิธีการ ถึงแม้เขาบอกว่าเขามีวิธีการยิง ad สอนการยิง ad อะไร แต่เชื่อเถอะค่ะ ตรงนั้นมันยังเป็นปลายทางอยู่ มันยังเป็นปลายทางอยู่ต้นทางอยู่ที่ตัวคุณค่ะ อยู่ที่ตัวคุณจริง ๆ อยู่ที่ตัวคุณรากลึกของคุณ คุณมาไขคำตอบแล้วมาไขความลับตรงนี้กับ 96 คลิปวิดีโอ แล้วคุณจะรู้ว่าทำยังไงคุณถึงจะได้ 1 ล้านภายใน 6 เดือนจริง ๆ ทำยังไงคุณถึงจะได้ 10 ล้านอย่างที่เป้าหมายที่คุณวางไว้ แล้วก็ยิ่งดีมากถ้าบริษัทที่คุณจะไปลงทุนเขามีระบบที่ดีมีทีมงานมีบริษัทมั่นคง คุณจะได้ไป ปิวโลดไปติดลมบน ไปเติบโตในธุรกิจของเขาด้วยตัวคุณเอง คุณก็จะมีการเติบโตที่ยั่งยืน เพราะคุณมีฐานรากจากการเรียนรู้จากการปรับศักยภาพของคุณจากคอร์สนี้แล้ว ปกติ 96,000 นะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แล้วมันเป็นศาสตร์ระดับโลกศาสตร์ที่ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกเขาใช้กัน นะคะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะ มีโปรโมชั่นให้เพียง100ท่านแรกเท่านั้นในช่วงโควิด100ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะปรับราคาขึ้นเป็น 9,900 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณ สนใจทักมาที่ใต้ลิงก์นี้นะคะ มนจะส่งลิงก์ให้คุณไปเรียนได้ที่บ้านได้เลย เรียนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่บ้านคุณ เรียนได้ตลอดชีวิตค่ะ คุณจะเราไปรู้จะเรียนตอนไหนก็ได้ เมื่อเจอปัญหานี้ค่อยเปิดคลิปนี้ดู เมื่อเจอปัญหานี้ก็มาเรียนรู้ได้เรื่อยๆ ดีดีหรือดีคะ นะคะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะ น่าสนใจมากก่อนตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไร เรียนรู้คอร์สนี้ก่อนโคตรคุ้มสุดคุ้ม แล้วดีจริง ๆ ดีจริง ๆ ค่ะ กล้ารับประกัน คุณจะกระจ่างรู้อีกเยอะ คุณจะรู้อีกเยอะว่าคุณทำยังไง คุณถึงประสบความสำเร็จได้แบบรวดเร็ว ติดแบบติดจรวดเลย แบบที่คนประสบความสำเร็จเขาใช้ แล้วคุณจะมีความสุขแบบยั่งยืน แล้วคนที่มาตามคุณก็จะยั่งยืนและมีความสุขร่ำรวยไปกับคุณด้วยดี ดีหรือดีคะ มันโคตรดีอ่ะ คุณสร้างให้เขารวยเขาก็จะอยู่กับคุณตลอดไป โอเคไหมคะ สนใจทักมานะคะ 2,900 บาท โปรโมชั่นนี้ให้แค่100ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจรีบ ๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ คลิป 96 คลิปวิดีโอ 2,900 บาท ติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ